สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องครูกฎ ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครูกฎจะมาเล่าในหัวข้อ ระวังอธิษฐาน บางอย่างก็เป็นสิ่งที่อันตราย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องที่เราอธิษฐานไว้บางอย่างก็เป็นสิ่งที่อันตราย ฟังแล้วแปลกๆอย่างเช่น การขอเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบัน การอธิษฐานขอจะไปพระนิพพานในชาตินี้ ตัวอธิษฐานบารมีจะค้ำอยู่ จะเจ็บป่วยทรมานหรือโดนรถสิบแปดล้อทับยับเยินขนาดไหนก็ยังตายไม่ได้หรอก ต้องตัดร่างกายนี้ ให้ได้เพื่อไปพระนิพพานก่อน เนื่องจากว่าเราไปตั้งเป้าเอาไว้แล้ว ลองนึกดูว่าถ้ารถยนต์วิ่งแค่สูบเดียวแถมยางแตกอีกสี่ล้อ จะไปถึงจุดหมายปลายทางอีท่าไหน ก็ต้องลากกันถูลู่ถูถังไป ดังนั้น ท่านที่จะอธิษฐานขอพระนิพพานในชาติปัจจุบัน บางท่านสถานการณ์ครอบครัวบีบคั้นมากแทบจะน้ำตาร่วงอยู่ทุกวัน หารู้ไหมว่า เป็นเพราะเราทำเอง เพราะบุคคล ที่ไม่เห็นทุกข์ ก็ไม่เห็นธรรม บุคคลที่ไม่เห็นธรรมจะเข้าสู่พระนิพพานไม่ได้ กลายเป็นเราซ้ำเติมตัวเองให้ลำบาก แล้วทำอย่างไรถึงจะแก้ไขได้ ก็ต้องพิจารณาให้เห็นจริงว่าการเกิดมานี้มีแต่ความทุกข์ ร่างกายนี้มีแต่ความทุกข์ โลกนี้มีแต่ความทุกข์ไม่มีอะไร ที่อยากได้ใคร่ดีมีความปรารถนาอย่างเดียวคือ หลุดพ้น จากกองทุกข์เหล่านี้ไปสู่พระนิพพาน พิจารณาให้มั่นคงมั่นใจ ชนิดที่พูดเมื่อไร คิดเมื่อไร อีกใจหนึ่งไม่เถียงบอกว่าร่างกายนี้ มีแต่ความทุกข์ก็ไม่เถียงเลยยอมรับ บอกว่าเกิดมามีแต่ความทุกข์ สภาพจิตยอมรับไม่เถียงเลย บอกว่าโลกนี้มีแต่ความทุกข์ สภาพจิตยอมรับไม่มีการเถียงเลย ต้องพิจารณาให้ถึงระดับนี้ พิจารณาไว้ทุกวัน แล้วสถานการณ์ความทุกข์ในชีวิตจะคลายตัวไปอย่างมหาศาล เพราะท่านเห็นทุกข์แล้ว บรรดาพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตาทวด ก็ไม่จำเป็นต้องบังคับให้เราทุกข์แล้ว แต่ถ้าเราไม่ยอมพิจารณา แล้วตั้งใจจะไปพระนิพพาน ขอยืนยันว่าท่านกำลังหาเรื่องเดือดร้อน ในเมื่อจะไปพระนิพพานท่านก็ต้องบังคับ ให้เห็นทุกข์เพราะไม่เห็นแล้วไปไม่ได้ อธิษฐานเอาไว้มากๆอุทิศส่วนกุศลให้กับเทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพญายมราชโหย ทุกคนช่วยซ้ำจะได้เห็นทุกข์ ก็อยากไปนี่ เหมือนกับเราเลี้ยงวัวถ้าวัวเดินตรง ทางไม่ต้องเคี่ยนต้องตีวัวตัวไหนแวะข้างทาง ไม่ยอมกลับขึ้นมาสักทีก็โดนทั้งไม้ทั้งแส้ ทั้งประกับ วันนี้บอกเคล็ดลับให้ หมั่นไปพิจารณาไว้ทุกวันให้เห็นจริงๆว่าการเกิดมามีแต่ความทุกข์ การดำเนินชีวิตอยู่ของเรานี้อยู่บนกองทุกข์ มันทำอย่างนี้ไว้ทุกๆวัน แล้วต่อไปทำอะไร จะสะดวกสบายเหมือนกับอาตมา เห็นแล้วว่าทุกข์เป็นอย่างไร คราวนี้เขากลัวเราหนี ในเมื่อเขากลัวเราหนีมาร ก็ต้องให้เราทุกอย่าง จะเอาชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองอะไรเขาให้หมด เราก็รับไว้ด้วยความยินดีเอาไปทำบุญต่อยิ่งให้เราก็ยิ่งหนีห่างออกไปเรื่อยๆ มารจริงๆแล้วไม่มีอะไรน่ากลัว มารไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูที่ดีที่สุดเป็นครูที่ขยันทดสอบลูกศิษย์มาก ในเมื่อขยันทดสอบลูกศิษย์มาก ถ้าลูกศิษย์สอบได้ ก็จะไม่ตก ตรงจุดนั้นอีก เมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าเราคิดในลักษณะนี้เราก็จะไม่มีศัตรู เราจะมีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่รอบตัว ไม่มีอะไรที่น่าเสียใจในชีวิต สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราคิดว่าผิดพลาดเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วแก้ไข ถ้าเราไม่ได้ทำก็ไม่ผิดพลาดถ้าเราไม่ผิดพลาดเราก็ไม่ได้บทเรียนดีๆ อย่างนั้นถ้าเราทำแล้วถูกเราก็ได้กำไร ถ้าเราทำแล้วผิดเราก็ได้บทเรียน มีแต่ได้ทั้งนั้น แม้แต่ความทุกข์ก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจนประมาณไม่ได้ ตอนนี้เรียกร้องอย่างไร ทุกข์ ก็ไม่อยากจะมา เหตุที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจนประมาณไม่ได้นั้น อย่างเช่น เราเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง มีลูกมีหลาน หรือเก็บเด็กมาเลี้ยงก็ได้ สมัยก่อนเขาบอกว่ามีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปี สมัยนี้อาตมายืนยันว่าจนไปยี่สิบสองปี จนกว่าเขาจบปริญญาตรี ถ้าไม่ยอมทำงานจะจนนานกว่านั้นอีก แล้วลองคิดดูว่าต้องเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แค่ลูกอายุยี่สิบสองปี อาตมาเรียนปริญญาเอกหมดไปล้านกว่า เรียนสองคนหมดไปสองล้านกว่า ตอนนี้วัดท่าขนุนเรียนปริญญาเอกห้าคน จบสองเหลืออีกสาม ปริญญาโทเรียนเก้าจบมาสี่ เหลืออีกห้า ปริญญาตรีเรียนเจ็ด ยังไม่จบสักรายหนึ่ง ยังต้องจนไปอีกนาน ทรัพยากรทั้งหลายที่ใช้ตั้งแต่เกิดจนตายเป็นจำนวนเท่าไหร่ ตีเสียว่าหนึ่งล้านใช้แบบประหยัดสุดๆ ใช้แบบชูชกประหยัดอดออมหนึ่งชีวิตหนึ่งล้านบาท เราเกิดมากี่ชาติ นับได้ไหม เกิดจนนับกับไม่ถ้วนแล้ว ไม่ใช่นับชาติไม่ถ้วน แต่ละกับ เกิดนับชาติไม่ถ้วน คิดเป็นทรัพยากรมหึมามโหฬารขนาดไหน กว่าที่จะเห็นทุกข์ได้ อย่างน้อยก็ต้องสร้างบารมีมา ยี่สิบ อสงไขย กับอีกหนึ่งแสนมหากัป บาลีบอกไว้ชัดเลย จิตติตัง สัตตะสังเคยยัง การที่คิดว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านี้ เจ็ดอสงไขย กับนวสังเขยยะ วาจกังพูดว่า จะเป็นพระพุทธเจ้า อีกเก้าอสงไขยกับป่าไปสิบหก อสงไขย ตั้งหน้าตั้งตาทำเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าอีกสี่อสงไขย กับหนึ่งแสนมหากัป เป็นยี่สิบบวกหนึ่ง ต้องเกิดกันนับชาติไม่ถ้วน ใช้ทรัพยากรไปจนประมาณไม่ได้ ว่าเป็นเงินเท่าไหร่กว่าจะได้เห็นทุกข์ ทุกข์จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจนประมาณไม่ได้ ซื้อก็ไม่ได้ จ้างก็ไม่มา ไหว้วานก็ไม่โผล่หัว ยกเว้นท่านที่มีปัญญาถึงจะมองเห็นความทุกข์เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจนประมาณไม่ถูก ขอร้องเถอะ อยากเห็นมาก ส่งไลน์เรียก จะไลน์เดี่ยวไลน์กลุ่มก็ไม่มา ถ้าหากว่าปฏิบัติธรรมมาถึงตรงท้าย ทุกอย่างเหมือนกับโลกพลิกกลับ สิ่งที่เราเคยคิดว่าไม่ดี จะกลายเป็นของดีทั้งหมด สมัยก่อนอาตมาอยู่กับหลวงปู่ฟั่น ที่เป็นครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ฟั่นบอกว่า ถ้าใจดีอะไรอะไรก็ดีหมด ตัวเองก็ดี ครอบครัวก็ดี เรือนชาน บ้านช่องก็ดี ชาวบ้านร้านตลาดก็ดี ประเทศชาติก็ดี อาตมาฟังไม่รู้เรื่องดีได้อย่างไร ตอนนี้รู้แล้วว่าถ้าหากปฏิบัติได้อย่างหลวงปู่ว่านี้ ทุกอย่างดีหมด ส่วนของเราเราปฏิบัติมาถึงตรงนี้นะ ทุกอย่างดีหมด หมดไม่เหลืออะไร เพราะฉะนั้น เราถึงต้องมาหาดีให้ได้ แต่ของหลวงปู่นั้นดีทุกอย่างแล้ว ของท่านดีหมด คือดีทุกอย่าง ของเราดีหมด คือหมดความดี จึงต้องรีบหาความดีให้ได้ พระครูวิลาศกาญจนธรรม ด็อกเตอร์วัดท่าขนุน ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากครูกดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ ครูกดก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ